ตัง โลกัสสะ อะยังโข ปนะ ปฏิมา ตังภควันตัง อุทิสกตา ยาวเทวะ ทัสเนนะ ตังภควันตัง อนุสริตวา ปัสสาเทนะ สังเวคปฏิลาภายะ มะยังโข เอตระหิ อิมัง วิสาขปุณณมีกาลัง ตัสสะภควโต ชาติสัมโพธิ นิพพานะ กาลสัมมตัง ปัตตวา อิมังฐานัง สัมปตา อิเม ทันดา ทีปะ ทูปาทิสการเร พระเหตวา อัตโนกายัง สักการุปทานัง กริตวา ตัสสะภควโต ยถาพุทเต คุเน อนุสรันตา อิมังถูปัง ติขัตตุง ปะทักขินัง กริสามะ อิมัง ยะถาคหิเตหิ สักการเรหิ ปูชัง กุรุมานา สาธุโนพันเต ภควา สุจิระปรินิพุตโตปิ